เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นวาฬอีกตัวหนึ่งนะครับ
อันนี้ตัวอะไรนี่ ตัวแม่ป่ะ ตัวลูก
อันนี้วาฬอันนี้วาฬตัวเมียบ่ เอ้ยวาฬผู้วาฬผู้
วันแม่ตัวนี้ก็มู
จะขึ้นวาฬแม่นะครับนี่
นี่บ่ของพ่อพ่นน้ำนี่
โอ้โห ยังไงวาฬลูกวาฬลูกเขาไม่ค่อยมีคนไปมั้งนี่
ผมไม่ให้ไปครับผม
มันอันตราย
มันอันตรายที่เดือมัน
มัน
รัศมีมันหน่อยหมด
วาฬลูกขึ้นไม่ได้ อันนั้นเป็นวาฬลูกนะครับ เป็นวาฬลูก นั้นวาฬลูกขึ้นไม่ได้นะครับ
น้องครับน้องครับ ยืนเข้าแถวกันจับมือกันสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายภาพมันให้
โอ้โหนะครับ มันเป็นกลมๆ
เปียกันท้ายเปียกันท้ายแล้วงั้น จับมือกันครับจับมือนิด บอกมีท้ายแหก
นะครับ
โอ้ย พี่มันไม่สวยตรงไหนพี่ พี่อ่ะ โอ้ยตรงไปอ่ะ
อะไรคือ ตอนนี้ก็ เราก็มาหินสามวาฬนะครับ นี่ก็อีก ตัวนั้นตัวผู้นะครับตัวนั้นตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียนะครับที่เรายืนอยู่ตัวเมียนะครับ นี่ก็ทีมงานนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ แล้วเราก็จะเดินกลับนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เรามาเที่ยวนะครับหินสามวาฬ โอเคนะครับบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่มาเที่ยว เป็นบรรยากาศ สูงนะครับสูงสูงมากนะครับ ก็มาเที่ยวกัน
มาแม่มาอีกแม่ท่านได้ครบสาม
เอาขวดน้ำ ครับก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับ การมาท่องเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สบายสวัสดีนะครับสบายดีทุกคน เดี๋ยวก็จะเดินชม ไปเรื่อยๆก่อน เดินชมทิวทัศน์ไปเรื่อยๆก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม